เมื่อกี้หันมาเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นเลขตรงนี้ เป็น73ป่ะเลข7เลข3 3นี่เลข7นี่เลข3ไปดูตัวอื่นนะครับ อันนี้เรามาส่องเลขให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับอยู่ที่วัดบางพรมแล้วก็ จะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามรับชมเนาะอองกำลังจะหาให้ท่านผู้ชมดู เลขอะไรล่ะออง
เห็นแล้ว
ฮะ
อองอยู่ที่87
ไหน8 กับ 7
เดี๋ยวให้ดู ที่นี่
นี่พี่เห็นตรงนี้เลข3
ก็873
ฮะ873เหรอ
นี่ เป็นจ้ะ นี่เลข8อันนี้เลข7 87นี่ เห็นปะ เห็นปะ
แค่นี้เห็นอันนี้ปะอองเห็นเลขเป็น873เหรอ
มัน87เองผมเห็นเลข 87
87 ตัวไหน8ตัวไหน7นะ
มีเลข8อันนี้เลข 7มีเลข7
8 เห็นอยู่ นี่ตัวนี้เหรอเลข8นี่เหรอ
เอออันนี้เลข8อันนี้เลข7อันนี้87
เลข8อะชัดเลย เลข8อะชัดมากเลย
เนาะ82 87
เหมือน82นะ ตัวนี้เหมือนเลข2นี่เลข2อยู่นี่ นี่เลข8นี่เลข2ตัวเลข7ก็เหมือนเลข2นะนี่เลข7ป่ะตัวนี้ป่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยมีหางเหมือนเลข2เลย ลองดูตัวอื่นดิแต่เลข8อะชัดมากเลย
ไปดูใหม่
เดี๋ยวหาดูตัวอื่นก่อน แต่เลขที่เขาตีไว้ก็คือนี่นะ97 975หรือ976นะ976นี่หว่าอง เอาจะมาอีกเลยองเจอ976เยอะท่านผู้ชม976แต่ตรงนี้ท่านผู้ชมผมเห็นเลขตรงนี้ นี่นะครับมีเลขอยู่ใช่ไหม538ตัวนี้นะครับ857หรือว่า853ตัวนี้ มันชัดอยู่เลย ใครเห็นไหม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เลข8นะครับอันนี้เป็นเลข5อันนี้เป็นเลข3นะครับ583หรือ587ตัวนี้ก็มี7ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ชัดอยู่นี่ จุดนี้นะ เลขชัดมาก ส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูกันยาวๆนะครับเดี๋ยวจะดึง ภาพให้ยาวๆนะครับเพื่อจะได้เห็น เลขเนาะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดนี้เนาะก็หวังจะเป็นโชคดีสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะฮะรอบที่แล้วก็มีเข้าอยู่2ที่นะครับ2ชุดนะครับก็ รอบต่อไปนี้เราหวังว่าจะเข้า3ตัวบ้างนะครับ รอติดตามรับชมกันท่านผู้ชม นี่ไง
หกอันนี้เลขสามนี่
มีเลข 4ป่ะ
เลขหกเลขสาม
ข้างหน้านี่เป็นเลข4ป่ะ นี่ ข้างหน้า
นี่หกอันนี้เลขสาม
แล้วข้างหน้าเป็นเลข4ป่ะ
หกสามดู
4หรือ1อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่หน้า3อ่ะ อันนี้6 3ชัดนะแต่ตัวหน้าเนี่ยคิดว่าเป็นเลข4นะ
สี่เหรอ
4เหรอ
4 6 3เหรอ
4ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่6 3อะชัด
แต่เลข4อ่ะมันก็เงาดำๆเหมือนเลข6 6 6อย่างนี้เหมือนกัน เนาะ ท่านผู้ชมลองตีมาดิว่ามันมีเลขอะไรบ้างนะ วันนี้ขับรถมาอยู่สมุทรสงครามนะครับพาท่านผู้ชมท่าน มาขอโชคอยู่ที่วัด บางพรมนะครับ เป็นไงท่านผู้ชม เห็นเลขหรือยัง เห็นเลขที่เราบอกหรือยัง
6 3อะชัด
ฮะ
6 3ชัด
ชัดอยู่นะ เนี่ยถ้าเห็นถ้ามองแบบ เนี่ยมันเห็นเป็นเงาดำๆอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลขอยู่นะแต่ในบริเวณเนี่ยลองดูออกไกลๆหน่อย เห็นเป็นเลขอยู่นะ
มัน68
ฮะ
มัน68
ตรงไหน
ที่ตัวที่เนี่ยอันนี้มันเลข6ใช่ไหมอันนี้มันเลข8นะ
แล้วพี่เห็นสลับกับอองเลยพี่เห็นตอนนี้เป็น8ตัวแรกอะ เป็น86หรือ85ได้ เนี่ย ตัวนี้เป็น8นะ ตัวนี้เป็น8อันนี้เป็น6กับ5นะตัวนี้
ดูนะดูนะ นี่เลข6มาแบบนี้ใช่ไหม6ใช่ไหมแล้วก็นี่เลข8ใช่ไหมแล้วก็9มาแบบนี้เลย
ใช่ 6 8 9
6ใช่ไหมแล้วก็8แล้วก็9อย่างนี้เลยดูที่6 8 9มา
อองเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมจุดนี้เป็น689
6 8 9อ๋อเห็นแบบนั้นนะ
แล้วแต่ท่านผู้ชมเห็นนะแล้วแต่จะเอาตัวไหนไปเล่นนะตัวนี้ก็มีเป็น976ด้วยนะครับด้านบน เอาเห็นนี้เป็น689 689นะ อ๋อ8กับ9ติดกันเงี้ยเหรอ
อืม
ตัวนี้เลข6เหรอตัวนี้เหรอเลข6ลงมานี่
อืม
ไอ้เลข 8และ9ต่อกันตรงนี้
อืม อืม ที่เห็นแบบนั้นไหม
อ๋อไม่เห็น เห็นแค่8ไม่85ก็86
6 8 9
เอานี่นะ ผมเห็นเลขตรงนี้นะ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ยืนเล็งอยู่นะครับก็จะมีเลขตรงนี้นะเป็นเลข0นะครับ0แล้วก็เลข7เลข5 ชัดไหม
เอา 95
เอาเห็น95เอามาใกล้ๆหน่อย ไอ้เลข0นะครับแล้วก็เป็น75เลข7กับเลข5นะแต่อองเห็นเป็น เฮ้ย
95
เลขนี้เป็น795เลยนะนี่ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยออกแบบนี้ หวยมันส่วนใหญ่มันจะเป็นคู่คี่เนาะ อาจจะเป็น750หรือ797 950ก็ได้ นี่แหละ เห็นอยู่นะ75เนี่ย ครับ อ๋อเนาะท่านผู้ชมก็จะชัดอยู่ประมาณ3ตัวนี้เลยนะครับ ชัดอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ป้าบอกมีเลข จุด
เข้าไปที่หลวงตาก่อนก็ได้
ปิดแล้วมั้งครับ อันนี้เราจะไหว้หลวงปู่นะครับหลวงปู่บางกลม จุดนี้นะครับก็เดี๋ยว292 ปีนะโอ้ต้องจุดไหมด้วย อันนี้ก็จะเป็นองค์เก่านะ องค์เก่า โอ้ ก็คือองค์นี้เหรอครับนี่ อ๋อกระเสริมใหม่ ตรงนี้มีคนได้โชคด้วยใช่ไหม โอ้ยท่านผู้ชมเราต้องเอาแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะ มีเลขด้วยท่านผู้ชมตรงนี้นะให้ดูเลข อันนี้มีคนจุดไว้หรือเปล่าครับนี่ อ๋อหลวงตาจุดไว้ด้วย ของงวดนี้ท่านผู้ชมเป็น255นะครับ255ของงวดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมเอาโชคไปฝากแล้วเนี่ย ได้เลขแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแปะด้านหน้านี้เลยครับองค์นี้ ท่านผู้ชมใครที่อยากได้โชค เขาบอกว่าที่นี่ขอโชคขอลาภได้ด้วยนะ ผมก็ มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับมาครั้งแรกเหมือนกัน องค์ดั้งองค์เดิมอะ ตรงหัวเข่าท่านผู้ชมเห็นไหม มีเลข3ฝั่งนี้เป็นเลข8อันนี้องค์ดั้งองค์เดิมเลยนะท่านผู้ชม ก็แต่ว่าบูรณะใหม่เท่านั้นเองนะครับ สาธุ ร่ำรวยร่ำรวย ท่านผู้ชม179 179เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เลขขึ้น179สาธุ179ชัดมากนะครับ เอาให้ดูอีกทีหนึ่ง179นะครับ